สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับตรงนู้นทางออกของผู้โดยสารขาออกครับนี่อาคารเทอร์มินอลหนึ่งอาคารระหว่างประเทศนะครับสนามบินดอนเมือง วันนี้จะพามากินร้านอาหารที่ถูกที่สุดในดอนเมืองนะครับ ก็ออกมาทางนี้นะครับนะฮะ จะเดินข้างนอกก็ได้นะครับตรงลานตรงนู้นนะฮะ เราก็ตัดเข้าไปข้างในแต่ตรงนี้เราไปที่อาคาร ท่าอากาศยาน แห่งประเทศไทยครับดอนเมืองนะครับสำนักงาน มาตรงนี้ครับผ่านมาตรงนี้จะเห็น ตรงมาเนี่ย เห็นป้ายสีชมพูบอกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวกรุ๊ปทัวร์นะฮะให้มาตรงนี้นะฮะ นี่ครับกลุ่มนักท่องเที่ยวกรุ๊ปทัวร์ แล้วก็เดินทะลุประตูนี้ออกมา นี่ครับตรงนี้จะเป็นพวกรถทัวร์มาจอดรับนักท่องเที่ยวนะครับนี่ก็ผ่านแบงก์กรุงไทยนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับผ่านสำนักแพทย์ นะเราจะไปศูนย์อาหารที่เรียกว่า Magic Food Point นะครับ ถูกที่สุด ในดอนเมืองครับ <laughs> ถ้ากินข้างในนะครับ ค่อนข้างจะแพง แต่ว่า เราก็ เหมือนกับแต่ละที่เขาต้องมีที่ให้พนักงานเขาทานนะครับ ที่ไหนยังไงนี่ครับตามผมไป ตรงนี้ก็จะเป็นแบงก์กรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย นะครับ เราตรงไปเรื่อยๆนี่กรุ๊ปทัวร์เขามารอทัวร์จีนฮะ เดินมาเรื่อยๆครับ ตอนหลังมีคนบ่นว่า ตรงศูนย์อาหารเมจิกเนี่ยทัวร์ทัวร์จีนมากินเยอะก็เพราะว่าเขาใกล้ทัวร์จีนนะครับทัวร์จีนเขาต้องรอตรงนี้ บางคนหิวข้าวเนี่ยคนจีนเขาหิวข้าวไม่ได้ครับคนจีนเขาหิวข้าวต้องกินข้าว เดินตรงนี้ครับ ช่วงนี้จะไม่มีหลังคานิดนึง นี่ฮะ นี่ตอนบ่ายร้อน เสียงรถไฟจากด้านนอกครับ คราวนี้เดินตรงไปเรื่อยๆครับ ช่วงบ่ายแดดมันร้อนหน่อย ไม่ต้องกลัวครับ คราวก่อนผมทำคลิปเป็นแนะนำเดินลงไปด้านนู้นนะฮะ ก็ทางนี้เดินได้เหมือนกันนะครับ ตอนนั้นผมไม่รู้นะ ผมก็เลยเดินลงไปด้านนู้นนะครับหาอยู่แล้วก็ไปเจอ ตรงนี้ถ้าฝนตกก็มาได้ นี่ครับทัวร์จีนเขาก็มากินข้าวกัน
因为他之前没提前的话，他是要
ใครๆก็ ทานหากับข้าวถูกทานนะครับเป็นเรื่องปกติ
每个每个
ลากกระเป๋ามาก็ให้เข้าไปนะครับ นี่ครับก็ตรงไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นอาคารจอดรถครับ ของการท่า ตรงนี้มีมินิมาร์ทเล็กๆนะครับซื้อได้ นี่ครับศูนย์อาหาร เมจิกฟู้ดพอยต์ นะครับโอ้คนแน่นเลยครับวันนี้ เมจิกฟู้ดพอยต์ครับ ถูกที่สุดนะ ก็มาซื้อคูปองด้านนู้นก่อนครับ มีส้มตำด้วยนะฮะ ส้มตำสามสิบ ตำไทยสี่สิบตำซั่วห้าสิบ โอ้เดี๋ยวนี้พนักงานรู้ภาษาจีนหมดแล้วครับ ยี่สิบห้าบาทนี่ก็บอกไปครับเออซื้อ สุกี้แห้งห้าสิบนะฮะ พวกราดหน้าสี่สิบห้าห้าสิบ แล้วก็ ข้าวหมูแดงก็มีก๋วยเตี๋ยวห้าสิบห้าสิบ ก็มีร้านอาหารมุสลิมนะครับอาหารฮาลาล นะฮะ สลัดแขกสี่สิบห้าเส้นไก่ห้าสิบ ข้าวหมูห้าข้าวหมกไก่ห้าสิบ ข้าว หมกไก่ หกสิบบาทนะฮะ เอาข้าวหมกไก่ครับ ก็หกสิบบาทเลย ตรงนี้ก็มีเครื่องดื่มกับผลไม้ คนจีนมุงซื้อผลไม้กับน้ำปั่นกันครับ ผลไม้บ้านเขาแพงนะฮะ ตรงที่นี่ก็ไม่เหมือนอีกด้านหนึ่งนะครับด้านอาคารเจ็ดชั้นจะอีกแบบหนึ่งแต่ก็ระบุวันที่ไว้เป็นเส้นโถนะฮะแล้วก็บอกวันจันทร์ไว้ด้วยนะฮะ เป็นใบละห้าบาทกับสิบบาทนะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ รู้สึกอันนี้จะแคบกว่าตรงนู้นด้วยซ้ำไปนะฮะ อืม ใช้ได้ครับข้าวหมก อยากกินข้าวหมก ก็ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจีนนะฮะถ้านู้นเป็นที่จอดรถนะครับ ถ้ามีที่ว่างเนี่ย ก็ให้เพื่อนไปจับจองไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งนะครับ